ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะวิดีโอเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคน และสำหรับคลิปในวันนี้ ล่าบอสด้วยปืน AK เจ็ดสิบสี่ M Skin Thunder นะครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำนะสำหรับ Infest หรือ WarZ ของเราเนี่ย <laughs> ว่าคนไม่ค่อยตามกันแล้ว คนก็เลิกเล่นกันไปเยอะแล้ว สงสัยจะได้วางมือไปแล้วแหละเกมเนี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าวันนี้เราจะได้อะไรมาบ้าง ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นเมือง campos นะท่านผู้ชม rate ยังคุ้มอยู่ไหมไม่ค่อยได้เล่นเลยช่วงนี้ ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ โอเคมาท่านผู้ชม เฮ้ย มึงไม่สุดวะ ฮัลโหล ลุยครับ แม็กแรกผ่านไปเนี่ยแต่ผมงงอยู่นะทำไม เข้ามาในเซิร์ฟมายิงเนี่ยทำไมมันเป็นสีเงินแบบนี้วะ ทำไมตอนเปิดคลิปในหน้าที่ยังไม่เข้ามาในในเซิร์ฟอะ ทำไมมันเป็นอีกสีหนึ่งอะเป็นสีดำแล้วก็มีแสงเป็นสายฟ้าใช่ไหม แต่พอลงมายิง มันกลับเป็นสีเงินนะครับงง อันนี้ผมปรับ low ธรรมดานะท่านผู้ชม ตายยากอย่างวะเนี่ย กี่แม็กแล้วเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> ไม่ได้นับ โอเคตาย ตัวแรกมาก็ได้ดอนเลย ได้ยิงไปห้าหกแม็กเลยนะใช่ไหมประมาณหกแม็กเลยนะเมื่อกี้ อู้แต่พังยากอยู่นะดูดิเหลืออีกเยอะเลยอะยิงไปตัวหนึ่งโคตรถึกอ่ะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุยต่อครับ ยาวๆเหมือนเดิมนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้เราจะคุ้มอะไรบ้างหรือเปล่าจะได้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ฝาก กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะ ก็เป็นตัวตัดสินแล้วกันว่าจะมีคนดูอยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีแล้วก็จะไม่ได้ทำแล้วนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ AK เจ็ดสี่ M Skin Thunder ของเราก็ผลสรุปยิงไปทั้งหมดประมาณ สิบสี่ ตัวนะครับ ได้ปืนมาเพียงแค่ ห้า กระบอกนะครับ แล้วก็มี คิว วี แซด Broken ไว้ครับอีก หนึ่ง อันก็คลิปนี้ โอ้โห ได้ดอนเกือบ สิบ ตัวเลยนะ <laughs> เยอะกว่าปืนอีก อะไรวะ ปกติเมืองนี้คุ้มมากนะ คิว วี แซด Broken ไม่แน่ใจว่าขายได้เท่าไหร่ น่าจะประมาณ สาม บาทเองมั้งนะแต่ก็ได้อยู่แหละนะครับ แพงกว่าพวกสกาไนท์อยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับผม แม็กที่เตรียมมาอาจจะน้อยหน่อย ผมคำนวณผิด ผมนึกว่าจะยิงได้ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ตัว แต่ได้แค่ สิบสี่ ครับท่านผู้ชม แล้วปืนก็พังยากอยู่นะ เตรียมมาตั้ง ห้า กระบอก แต่ได้ใช้แค่กระบอกเดียว กระบอกที่สองเหลือตั้ง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ โอเค ตามนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ AK เจ็ดสิบสี่ M Thunder ของเราเมือง campos ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝากท่านผู้ชมด้วยก่อนจากลากันไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นปืนไร skin อะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนละกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปละ